ครับถูกต้องไหมฮะเอาความกังวลกระวายก็มาใส่ในหัวใจก็จบกันใช่ไหมฮะ ใช่เรามีความทุกข์แต่มอบความทุกข์ไว้กับพระเจ้าสิครับถูกต้องไหมครับ พระพีบอกว่าอะไรครับบรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเราและเราใช้ทั้งหลายหายเหนื่อยและเป็นสุขโอ้โหเป็นสุขก็คือมีสันติสุขในพระเจ้า พี่น้องหลายผมขอบคุณพระเจ้า ชีวิตผมก็ดีนะครับชีวิตภรรยาก็ดีเรารับใช้พระเจ้าเรามีสันติสุขในการรับใช้พระเจ้า เรารู้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นกับเรานั้นนะครับมุมมองทั่วไปญาติเราที่ไม่เชื่อในพระเจ้าพ่อแม่ที่ไม่เชื่อในพระเจ้า เขาจะดูว่าเรานี่ มาเชื่อพระเจ้ามามารับใช้พระเจ้าดูรู้สึกมันไม่ค่อยเจริญหูเจริญตาเลยไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับลูกหลานคนอื่นนะครับไม่เชื่อพระเจ้าดูดิทำงานใหญ่โตนะเรียนจบก็สูงแต่ผมไม่ได้มองส่วนนั้นเลย ผมมองเรื่องในใจมากกว่าเพราะเรื่องที่อยู่ข้างนอกเป็นเรื่องที่อยากเยื่อเอเมนไหมครับ จะจบพระคัมภีร์มากี่จะจบเอ่อเขาเรียกอะไร ประกาศนียบัตรนะครับมากี่ใบเป็นด็อกเตอร์อะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ยังไม่เชื่อพระเจ้าอยากเยื่อทั้งนั้นเลย แต่คนที่เชื่อในพระเจ้าถึงแม้เป็นตาสีตาสานะครับ ถึงแม้จะเรียนไม่สูงแต่ในหัวใจมีพระเจ้ามีความรู้ของพระเจ้าสุดยอดที่สุดแล้วครับ เพราะฉะนั้นผมหนุนใจซึ่งกันและกันนะครับพี่น้องหลายครับสันติสุขที่มาจากพระเจ้านั้นสำคัญมากสำหรับเรานะครับเพราะฉะนั้นยามใดโมงใดนะครับที่ดำเนินชีวิตและมีความกังวลกระวายพี่น้องแสดงว่าจานรับสันติสุขเรานะครับหันไปตรงแล้วครับกับพระเจ้า กลับใจใหม่ก็เรียกว่ากลับใจใหม่ เมื่อเช้าเราเรียนเรื่องการอธิษฐานเพื่อการกลับใจใหม่นะครับกลับใจนะครับปรับจานนะครับให้รับให้ตรงพอตรงปั๊บนะครับสัญญาณก็จะชัดสันติสุขก็จะเต็มล้นถูกไหมฮะพี่น้องหลายคนคงเคยสังเกตหรือแม้แต่เราเองเราเคยมีความทุกข์พอเราอธิษฐานกับพระเจ้าพระเจ้าแตะใจไปฮะหลายคนร้องไห้ออกมาได้รับการปรับใหม่ครับสัญญาณจูนตรงปุ๊บโอ้โหขอบคุณพระเจ้าได้รับการหยิบยกเรื่องกังวลใจออกไปทันทีเหมือนผมตอนนั้นนะครับที่เพื่อนโกงเงินผม สามหมื่นแปดพัน ยกคอมพิวเตอร์ไปให้เขาบอกว่าสิ้นเดือนมาเก็บตังค์ได้ พอสิ้นเดือนมาเก็บตังค์เพื่อนบอกจ่ายแล้ว โอ้โห จ่ายได้ไงยังไม่ได้จ่ายเลยเฮ้ยกูจ่ายมึงแล้วมึงคิดดูให้ดี เรารู้เดี๋ยวไม่ได้จ่ายแต่เพื่อนบอกจ่ายแล้ว และพ่อของเพื่อนเป็นนายตำรวจใหญ่ด้วย ผมไม่มีสันติสุขเลยวันนั้นนะครับจานของผมนะครับเริ่มเบนนะครับไปรับสัญญาณอีกช่องหนึ่งครับ ซาตานมันก็ใส่สัญญาณใหม่เข้ามาครับฟ้องมันเลย ไปหาทนายฟ้องมัน ว่าไปหาเพื่อนที่เป็นทนายครับพอรับสัญญาณมาแล้วใช่ไหมครับ <laughs> ทนายฟ้องครับยื่นโนติสไปทางนู้นยื่นโนติสกลับมาด้วยครับโอ้โหผมปวดร้าวมาก มานั่งอ่านพระคัมภีร์ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์พระเจ้าบอกว่าทำไมไม่ยอมให้เขาโกงโอ้โห พระเจ้าจูนจานกลับมาใหม่ครับมาตรงกับพระเจ้าใช่แล้วเงินและทองเป็นของพระเจ้าไอ้ฟูเอ้ยทำไมแค่เงิน สามหมื่นแปดพัน ทำไมตกจากระดับอันควรขนาดนี้ สุดท้ายหันจานมาใหม่ครับนั่งอธิษฐานกับพระเจ้า แต่ที่บ้านผมไม่พอใจมาก คุณพ่อบอกผมนี่สติไม่ดีแล้ว เงินอยู่ที่เพื่อน สามหมื่นแปดพัน ทำไมไม่ไปเอามาบอกว่าพ่อผมยกให้เขาไปแล้วพ่อบอกอะไรนะ บอกว่าผมนี่ค่อนข้างมีปัญหาแล้วเชื่อพระเจ้ามีปัญหามากนะ เงินเป็นของเราไปเอามา ฟ้องมัน เดี๋ยวจะหาเพื่อนช่วยผมไม่ผมยกให้เขาไปเลยพ่อ ผมอธิษฐานแล้ว พี่น้องหลายเมื่อเราจูนสัญญาณตรงกับพระเจ้า เราจะเอาชนะจิตใจตัวเองได้เอเมนไหมครับอันนี้สำคัญมากนะ เพราะฉะนั้นการรับสัญญาณจากพระเจ้าพี่น้องหลายถ้าตรงเมื่อไหร่พี่น้องพี่น้องจะมีสันติสุขทันที จะรับการปลดปล่อยทันทีนั่นแหละตรงแต่ถ้าเกิดยังไม่ตรงพี่น้องยังเครียดอยู่คิ้วยังชนกันอยู่ กินไม่ได้นอนไม่หลับแสดงว่าสัญญาณพี่น้องไม่ชัด ตั้งจานมาให้ดี อ่านพระวจนะของพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าขอพระเจ้าปรับตำแหน่งองศาใจของพระเจ้าใจเราให้ตรงกันเมื่อตรงปุ๊บภาพชัดพอชัดปุ๊บพี่น้องจะสัมผัสได้ ว่าเราจะเบาเลยนะครับไม่สนใจสิ่งนั้นอีกต่อไปแล้วไม่เป็นไรพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ตีสอนลูกขอบคุณพระองค์สำหรับเพื่อนคนนี้เราขอบคุณพระเจ้าได้เลยนะครับและอธิษฐานเผื่อเขาต่างหากว่าพระเจ้าโปรดเมตตาที่เขาจะไม่ทำแบบนี้กับใครอีกอ่าอธิษฐานเผื่อเขาด้วยนะครับ มันแตกต่างนะครับเพราะฉะนั้นผมหนุนใจพี่น้องหลายครับในพระธรรม อิสยาห์บทที่สี่สิบแปดข้อยี่สิบสองกล่าวชัดเจนนะครับว่าพระเจ้าตรัสไว้ว่านะครับพระเจ้าตรัสว่าไม่มีสันติสุขแก่คนอธรรมเห็นไหมครับถ้าพี่น้องมั่นใจว่าพี่น้องเป็นคนชอบธรรมพี่น้องต้องมีสันติสุขเอเมนไหมครับ ยามใดที่ไม่มีสันติสุขพระเจ้าว่านั่นแหละไม่ใช่คนชอบธรรมแล้วเจ้าจะกลายเป็นคนอธรรมแล้วเพราะนั้นหนุนใจนะครับเวลาเราอยู่กับพระเจ้าดำเนินชีวิตในแต่ละวันพี่น้องหลายครับให้พระเจ้าเติมเต็มสันติสุขในชีวิตของเราเอเมนไหมครับถ้าขาดขอพระเจ้าเติมให้เต็ม นี่เดี๋ยวขากลับผมบอกภรรยาแล้วต้องหาปั๊มแล้วต้องเติมน้ำมันให้เต็มกลับกรุงเทพ ขอบคุณพระเจ้าติดตั้งแก๊สมาเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าให้มาแล้วตอนแรกกังวลใจนะครับสุดท้ายพระเจ้าติดตั้งให้เรียบร้อย ติดตั้งแก๊สทีนี้ขับไปไหนสบายใจแล้วครับขอบคุณพระเจ้าเห็นไหมฮะไม่ต้องกังวลใจมอบไว้กับพระเจ้าสุดท้ายพระเจ้าก็ไม่เคยสายนะครับเพราะอะไรฮะสันติสุขที่มาจากพระเจ้าโลกนี้ไม่มีให้อย่าไปหาเลยครับ อย่าไปไขว่คว้าไม่มีแล้วครับแต่ต้องโดยตรงมาจากนู่นเลยครับข้างบนถูกไหมฮะมาจากสวรรค์เลยมาจากท้องฟ้ามาจากพระเจ้า นะครับหันจานให้ตรงและพี่น้องจะเต็มล้นไปด้วยสันติสุขที่มาจากพระเจ้าเอาละครับเรามาดูช่องสัญญาณที่สองมาช่องแรกผ่านไปแล้วนะครับกดปุ๊บติดปั๊บชัดเลยนะครับปรับให้ดีช่องสัญญาณที่สองช่องนี้ก็ต้องชัดนะครับคือการอุปถัมภ์จากพระเจ้า พี่น้องครับพระคัมภีร์กล่าวว่าเราเป็นประชากรของพระเจ้าและที่ใกล้ชิดมากไปกว่านั้นเมื่อเรามองตัวเรานะครับจริงๆแล้วเราเป็นลูกของพระเจ้าเอเมนไหมครับ เราเป็นลูกนะครับเป็นบุตรของพระเจ้าในพระคัมภีร์โรมบทที่แปดข้อที่สิบห้าเปิดด้วยกันครับ พระธรรมโรมบทที่แปดข้อที่สิบห้ากล่าวว่าเหตุว่าท่านไม่ได้รับน้ำใจทาสซึ่งทำให้ท่านตกในความกลัวอีก แต่ท่านได้รับพระวิญญาณผู้ทรงให้เป็นบุตรของพระเจ้า ให้เราทั้งหลายร้องเรียกพระเจ้าว่าอับบาคือพระบิดาเอเมนไหมครับ อ้าวร้องเรียกพระเจ้าด้วยกันอับบาด้วยกันสามครั้งหนึ่งสองสามอับบาอับบาอับบาอ่านั่นแหละครับเราร้องเรียกหาพระเจ้าเพราะเราเป็นลูกของพระเจ้า พี่น้องหลายเมื่อเราต้อนรับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้าไปอยู่ในเรานะครับโดยฤทธิ์เดชแห่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ด้วยสิทธิอันชอบธรรมเราสามารถเรียกพระเจ้าว่าพระบิดาได้เราเป็นลูกของพระเจ้า ด้วยเหตุนี้พี่น้องหลายครับจะมีการคอนแทคฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้นทันทีระหว่างเรากับพระเจ้า และจะมีการอุปถัมภ์เกิดขึ้นทันทีระหว่างเรากับพระเจ้า พี่น้องหลายการอุปถัมภ์ในโลกนี้ก็มีถูกต้องไหมฮะ มีมูลนิธิเยอะแยะมากมายที่ต้องคอยอุปถัมภ์ คนนะครับยากจนขัดสนคนพิการต่างๆมากมายมีมูลนิธิเข้าไปช่วยเหลือเข้าไปอุปถัมภ์แต่นี่เป็นเพียงแต่ในโลกนี้เท่านั้นแต่การอุปถัมภ์ที่มาจากพระเจ้ามันยิ่งใหญ่มากกว่านั้น การอุปถัมภ์ที่ส่งเป็นสัญญาณมายังชีวิตของผู้เชื่อทุกคนนั้นพี่น้องหลายมันยิ่งใหญ่มากเพราะมันเกี่ยวข้องกับชีวิตในอนาคตของเราด้วย แต่การอุปถัมภ์ทั่วไปในโลกนี้มันแค่ ในโลกนี้เท่านั้นถูกต้องไหมครับเมื่อเขาเสียชีวิตแล้วก็จบกันแต่การอุปถัมภ์ที่มาจากพระเจ้าเกี่ยวถึงกับ วันสุดท้ายที่จะมาถึงด้วยนะครับคือวันพิพากษา เพราะฉะนั้นพี่น้องหลายครับในเมื่อเรารับน้ำใจใหม่เป็นน้ำใจที่มาจากพระเจ้าไม่ใช่น้ำใจทาสเหมือนเดิมเราไม่ต้องไปกลัวอีกอย่ากังวลอีกผมขอบคุณพระเจ้า คุณพ่อขึ้นมาเป็นพยานใช่ไหมครับนั่นคือการอุปถัมภ์ที่มาจากพระเจ้า ตอนแรกเรากังวลถูกไหมฮะโอ้ตายแล้วสองหม้อเลยหุงข้าวไว้ แกงอีกเพียบ แต่สุดท้ายเป็นไงครับ อยู่ในการอุปถัมภ์ที่มาจากพระเจ้า อย่าว่าสองหม้อในวันนั้นนะครับสามหม้อก็จะหมดเอเมนไหมครับ เพราะพระเจ้าเรายิ่งใหญ่ครับเมื่อทูลขอนะฮะคุณพ่อบอกอธิษฐานทูลขอพระเจ้าคือส่งสัญญาณขึ้นไป uplink ขึ้นไปแล้วพระเจ้าก็ downlink ลงมาโอ้โห สิ่งที่คิดว่าเป็นไปไม่ได้กลับเป็นไปได้คิดดูว่าเขาเลี้ยงโต๊ะจีนนะครับ เป็นร้อยโต๊ะนะครับ ความคิดของเราเองคิดว่าเสร็จแล้วงานนี้ถูกไหมฮะแต่สุดท้าย สิ่งที่เราเตรียมไว้พี่น้องหลายพระเจ้าของเรายิ่งใหญ่ พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งลูกพระองค์เมื่อพระองค์จะอุปถัมภ์ชีวิตของเราพี่น้องหลายทุกแง่มุมในชีวิตเอเมนไหมครับไม่เป็นเรื่องเศรษฐกิจธุรกิจหน้าที่การงานสุขภาพร่างกายแต่อย่ามองแค่ผิวเผินนะครับงานของพระเจ้าเป็นงานที่ลึกมากเราอย่าคิดแบบตื้นๆกับมนุษย์ทั่วไปไม่ได้ เหมือนกับเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าเราสัมผัสพระเจ้าจิตวิญญาณเราต้องลงระดับลึกเพื่อแตะฤทธิ์อำนาจของพระเจ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากทีเดียวนะครับเราดูด้วยกันนะครับในพระธรรมสดุดีบทที่หกสิบสามาม พระธรรมสดุดีบทที่หกสิบสามข้อที่หก เจ็ดและแปดกล่าวว่าเมื่อข้าพระองค์คิดถึงพระองค์ขณะอยู่บนที่นอนและภาวนาถึงพระองค์ทุกทุกยามเพราะพระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์ของข้าพระองค์ข้าพระองค์เปรมปรีอยู่ในร่มปีกของพระองค์จิตวิญญาณของข้าพระองค์เกาะติดอยู่ที่พระองค์พระหัตถ์ขวาของพระองค์ชูข้าพระองค์ไว้เอเมนไหมครับ พระคัมภีร์บันทึกว่าพระองค์ทรงเป็นความอุปถัมภ์ของเราพี่น้องหลายเมื่อมีเรื่องทุกข์ใจกังวลใจต้องมองไปที่พระเจ้าปรับสัญญาณนะครับภาครับไปหาพระเจ้าอธิษฐานกับพระเจ้าและพระเจ้าจะส่งสัญญาณลงมาให้กับเรา และเมื่อเราอธิษฐานวิงวอนกับพระเจ้าพี่น้องหลาย เหมือนพ่อนะครับเวลาลูกเรียกใช่ไหมครับก็ฟังเสียงของลูก เมื่อลูกขอใช่ไหมครับพระคัมภีร์มันเปรียบเทียบจำได้ไหมครับแม้แต่พ่อในโลกนี้ใช่ไหมครับขอยังให้ และพ่อที่เป็นฝ่ายวิญญาณพ่อยิ่งใหญ่สูงสุดเราขอกับพระองค์พระองค์ให้เพราะพระองค์เป็นผู้อุปถัมภ์ในชีวิตของเราเพราะนั้นพี่น้องหลายครับอย่าให้ใจล่อลวงมันมาเข้าสิงในชีวิตของเรานะครับ หลายคนถูกใจล่อลวงเข้าสิง เบี่ยงเบนตำแหน่งและองศาการรับกลับไปรับความคิดของซาตานเข้ามาในชีวิตแทนที่รับความคิดของพระเจ้าพี่น้องอย่าลืมว่าความคิดของพระเจ้าทุกอย่างเป็นไปได้แต่ความคิดของเราเองหรือเนื้อหนังทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ ถูกต้องไหมนั่นคือความคิดเนื้อหนังมันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่พระเจ้าบอกว่าเป็นไปได้เราบอกเป็นไปไม่ได้พระเจ้าบอกเป็นไปได้ตกลงเจ้าจะรับใครกันแน่เนี่ยจะเชื่อตัวเจ้าเองหรือจะเชื่อเรา ถ้าเชื่อพระเจ้าก็หันจานไปที่พระเจ้าแล้วก็รับสัญญาณเข้ามาในชีวิต เมื่อพระเจ้าเป็นผู้อุปถัมภ์พี่น้องหลายครับตรึกตรองให้ดีทุกๆวันพระพี่บอกว่าขณะที่นอนอยู่ก็ภาวนาถึงพระองค์ทุกๆยามเลยนะ เพราะความคิดเรากับความคิดพระเจ้านะครับขาดช่วงไม่ได้ขาดสัญญาณการติดต่อไม่ได้มีอะไรขึ้นมาอธิษฐานมีอะไรขึ้นมาอธิษฐานนอนไม่หลับอ่านพระคัมภีร์พี่น้องครับนี่คือสัญญาณต่อเนื่อง อย่าให้สัญญาณมันขาดนะครับ ถ้าหากว่ายามใดมงใดนะเราเจอปัญหาแล้วเราตัดสัญญาณเองนะครับไม่ยอมเปิดภาครับพี่น้องหลายอันตรายมาก คริสเตียนหลายคนเลยหลงเจินไปจากทางของพระเจ้าเพราะเหตุนี้เพราะเขาตัดสัญญาณ เข้าข่ายดับพระวิญญาณของพระเจ้าทันทีนะครับเพราะฉะนั้นมีอะไรเกิดขึ้นก็แล้วแต่นะครับให้เราเข้าหาพระเจ้าเอเมนไหมครับ รับสัญญาณจากพระเจ้าเพราะพระเจ้าส่งมาตลอดนะครับไม่เคยขาดสายเข้าใจไหมฮะส่งมาตลอดส่งให้เราความช่วยเหลือความอุปถัมภ์ทุกอย่างให้เราอยู่ที่เรารับหรือไม่รับเท่านั้นเอง และพระเจ้ายุติธรรมไหมครับยุติธรรมไม่ใช่ส่งให้เราเฉพาะคนเดียวนะครับทุกคนทุกคนชนทุกชนชาติส่งให้หมดเลย ส่งให้หมดเพราะมนุษย์ทุกคนล้วนมาจากพระเจ้า ทุกคนถูกสร้างเป็นพระฉายของพระเจ้าถูกฝังไว้แล้วนะครับสำหรับภาครับและภาคส่งอยู่ที่จะใช้เป็นหรือไม่เป็นนั่นเองนี่ครับคู่มือ คู่มือที่เราสามารถเข้าใจว่าการส่งสัญญาณไปหาพระเจ้ากับการรับสัญญาณให้ชัดนั้นควรทำอย่างไรบ้างอยู่ในนี้หมดเลยยิ่งอ่านยิ่งเข้าใจนะครับยิ่งอ่านยิ่งชำนาญนะครับเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าเอาละครับพี่น้องหลาย สองช่องผ่านไปแล้ว ลองถามตัวเองว่าวันนี้เป็นยังไงสองช่องที่ผ่านมา เรารับติดหรือไม่ติดหรือติดติดดับดับนะครับถ้าชัดอยู่แล้วขอบคุณพระเจ้าถ้าไม่ค่อยชัดวันนี้กลับไปปรับใหม่นะครับอธิษฐานกับพระเจ้านะครับหันจานหันใจให้ตรงกับพระเจ้าและรับสันติสุขให้เต็มเต็มเอเมนไหมครับรับมาเลยนะครับในชีวิตของเรารับการอุปถัมภ์ที่มาจากพระเจ้าพี่น้องจะทำอะไรล่ะครับขอกับพระเจ้าสิครับเหมือนผมทำภารกิจโฮลี่โซนเราทำภารกิจออกไปทั่วโลกถามจริงๆนะครับผมต้องใช้งบประมาณ ผมต้องใช้บุคลากรผมต้องใช้อุปกรณ์ผมต้องใช้สติปัญญา ผมต้องใช้สถานที่นะครับหาเท่าที่จะทำออฟฟิศอย่างน้อยก็ห้า